เออ
เออเห็นว่าจะไล่ไง
ก็จะไล่ไง ให้เซ็นชื่อนะก็เอามาไล่
ใคร
เรียก
สวัสดี
ก็ใครก็
มาไล่
ค่ะดิฉัน
มาพูด
ก็ยังไม่รู้มันจะเปลี่ยนไอ้ผบใหม่ไม่รู้มันจะไล่ป่ะไม่รู้
หมู รัตกมลมณีรัตน์จะมาในระบบ
เปลี่ยนที่อะไร
เอ เอส เอ็มอาร์ Let's go
สงครามยังไม่สงบเลยมึงจะมานับศพทหาร
วันนี้จะมากินก๋วยเตี๋ยวเรือ
เรื่องผมเรื่องไอ้นี่ก็ไปเสือกไปฟ้องไปนั่น
ก็ใช่ไงล่ะ
บะหมี่
เหยินเนี่ย
เออ ใช่ที่มึงว่า
พิเศษใส่ทุกอย่าง
เหยินนี่ก็ไปก็จะเสนอหน้าอีสัตว์
ก็มีคนแหละไม่มีคนก็จะนั่นเหรอเป็น
เออ แหม
จะไม่รู้ว่าค่านี่นั่นอี
พวกนี้นะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เหยินเนี่ย
เดี๋ยวกระเด้งแล้วเนี่ยอีกไม่กี่นั่นหรอก
ไปเลย
เรื่องของเรื่อง
อุ๊ย ทานทานทาน โยเกิร์ตดาชี่ค่ะ โยเกิร์ต สูตรน้ำตาล สองจุดศูนย์ เอ้ย สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำตาลน้อยกว่า จริงๆมันมีอยู่สี่ถ้วย หมูแบ่งให้พ่อสองอัน พ่อเขากินแล้ว แต่หนูได้กินสองอัน บ๊ายบาย นี่โยเกิร์ต โยเกิร์ต โยเกิร์ต ไปแกะแกะ นี่ โยเกิร์ต
เออใหม่ ถูกไปซื้อ่ให้ตั้งนานแล้วตอนนั้นซื้อล้านหกตอนเนี้ยล้านแปดสองล้านแล้ว
นี เป็น เส้น บะหมี่เหลือง
เออตรงเนี้ย
เป็นพิเศษ
แพงแต่ก่อนมันยังไม่มีเวทีนิว
น้ำตก
นั่นมันได้แก่
ทุกใส่ทุกอย่าง
น้ำมันมีนะ
แล้วก็มีน้ำเปล่า
อยากกินน้ำอะไรเอาเลยลองเอาตักเอาเลย
โอ้
ของเด็กเอาผักไหมแต่
ไม่ไม่ไม่
ไม่เลยนะ
ถ้าหนูไปแป๊บเดียวคิดแล้วแปดปีวันนั้นมี เมื่อสองเดือนก่อนได้หนีมาเพิ่งจะไป
เเหยินนั่นก็เสือกใหญ่เอง
นะ
เมื่อก่อนเอาขี้เถ้ายัดปากแม่งให้ตายก็ดี
เนี่ย
ตอนที่ตะโป๋มาเล่นเต๋าปั่นกับเราอะเนาะ
เออ
เอาขี้เถ้ายัดปากแม่งไอ้บอลเหยินเนี่ย
เอ๊ะ หนีมาตังหญิงคนไหน
ไอ้นี่ไงเดือนไง
ก็อีเดือนเลย
ไม่เอ่ยชื่อนี่อะไร
ไอ้เอ้ยมันจะเป็นอะไรเลยมันกลัวอะไรมันล่ะ
กันแต่ก่อนไม่ถูกมั้งแม่งตอนนั้นมันมันหวยเพราะว่ามันรับเองบ้านมันเข้าวัดเกาะมันก็ขายมันก็ใช้หนี้ก็เข้า
ลงกินก๋วยเตี๋ยวยังออกอะไรออกเฟซเหรอ
ออกช่อง YouTube
โอ้ ว่าก๋วยเตี๋ยวนี่อร่อยโฆษณาก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า
โฆษณาเขาหน่อยก็จะได้ขายดี
หนูโฆษณาเหรอ
ผมขำไอ้ไอ้พี่ทองระยะที่มันเปิดขายก๋วยเตี๋ยวเขาใหญ่อ่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวนี่ออกช่องยูทูบเตี๋ยวนี้ร้านนี้อร่อย
ไปเปิดวันแรกอ่ะแผ่นดินไหวหม้อก๋วยเตี๋ยวมันสั่น
ใครวะ
ไอ้พี่ทองระยะขายก๋วยเตี๋ยว
ลูกลูกไอ้อ้วนมะเนี่ย
อ๋อ
ที่ว่าไอ้ที่เขาใหญ่อ่ะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวมันนะ
หน้าตาคล้าย
อืม
มันเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวที่ว่าไอ้ที่ที่ไม่เขาใหญ่ตรงไหนก็ไม่รู้
ตรงไหน
เปิดวันแรกอ่ะแผ่นดินไหวไอ้พี่ทองระยะ
ใคร ใครอ่ะ พี่ทองเจือหรือพี่ทองระยะ
คือ คือ
พี่ทองระยะ
พี่ทองระยะพระเอกช่องเจ็ดอ่ะ
แม่หนูชื่ออ้วนแล้วพ่อหนูชื่อจอน
ไอ้ที่หน้าออกฝรั่งหน่อยอ่ะ
ฮะ เออ
รู้ว่าจอนสารวัตรอ่ะ
จอนมะนิรัตน์ไง
มันขายวันแรกอะแผ่นดินไหวอะหม้อก๋วยเตี๋ยวสั่นนะ
นั่นแหละที่เป็นสารวัตรอ่ะ
ถามจะตายมันออกโทรทัศน์
อะไรคะ อะไรลูก รถไหนล่ะ
ซื้อหม้อก๋วยเตี๋ยวมาเหรอ
หืม
พันห้า
โอ้แม่ค้า
หม้อเหรอ
ฮะ
พันหนึ่งนะ
บอกเอาเส้นหมี่
มาขายต่อให้
อ้าว
ไม่เป็นไร
แม่ค้ากู
ได้ยินว่าบะหมี่
เส้นบะหมี่เด็กแล้วก็เส้นหมี่คนโตเส้นหมี่เนื้อเปื่อยบะเส้นหมี่เนื้อเปื่อย เนื้อตุ๋น
เนื้อตุ๋น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กินได้
แกไม่เรื่องมาก
แล้วเดี๋ยวนี้ทำอะไรวะนะแก เลี้ยงไก่เหมือนเดิม
เลี้ยงไก่
แกนี่ก็มี <laughs> ไก่เก่งเดี๋ยวก็เลี้ยงไก่
ได้ข่าวงูกินเหรองูกินไก่เหรอ จะเห็นตัวไหม
โอ้ไปซอยบ้านหนูไอ้เหลือมาแดกไก่หมดแต่บ้านนั้นเอาไก่มาเลี้ยงกี่ตัวแม่งแดกหมด
เหรอ
วันหลังมันขึ้นมาเพราะเรียกไอ้
นี่ นี่นี่นี่ยังดีนะไอ้ บ้านยายอะไรวะที่เขาขายเนี่ย ไก่แก่นั่นบ้านยายเรียกยายอะไรวะ
ตรงไหนอ่ะ
เจ๊กำผีกระสืออะ
อยู่ตรงไหน
ก็อยู่หลังบ้านผมไหมบ้านยายกำบ้าน บ้านตะตึงยีอีก้าน่ะ
อ๋ออ๋อรู้เออ
นั่นน่ะเมื่อก่อนนี้มันยังไม่ได้โถมมันเป็นป่าบอนนะ
เออตรงนั้นมันเป็น
เออ
โอ้แม่
ป่า
อุ้ยเออ
งมาแดกชิบหายเลย วันเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า
ใช่ตรงนั้นน่ะน่ากลัวจะตายกว่ามัน
ไอ้ไอ้นุชมันโถมถ้าดีอ่ะไม่
เออนั่นน่ะมันมาซื้อใหม่แล้วมันโถมมันทำไม่ดีมันกั้นรั้วไม่ดีเลย
นะ
ใครไปซื้ออ่ะ
เออ ไอ้นุช
ไอ้นู่น
ไอ้นุชน่ะไอ้ แกไม่เคยเห็นไอ้นุชเหรอ
ทีนี่มันไม่ใช่คนแถวบ้านเราไม่ใช่
ไม่รู้ฉันอยู่ตรงนี้ฉันไม่
ใคร
อีนุชอ่ะ
ได้ไปอยู่ตรงนั้นไม่รู้ ไม่รู้อ๋อไอ้นุชไหนวะ
ไม่ใช่ แฟน
อ๋อเห็นแล้วที่ไปบวชไอ้ไอ้อะ
เออนั่นน่ะ
อ๋อมันไปซื้อตรงนั้นน่ะเหรออ๋อแล้วหนูจะไปรู้ไอ้นุชไหนมันชื่ออะไรหนูไม่รู้
เออ
อ๋อไปซื้อตรงนั้นแล้วมันไปโถมปลูกใหม่ยัง
เป็น
โอ้ยไปดูดิปลูก
ไอ้นี่ ก็ก็บ้านเก่านั่นแหละแต่ก็โถมมาทำใหม่ดีเลย
แล้วกบไปอยู่ แล้วกบไปอยู่โน่นนะ
เขาปลูกใหม่อ่ะ
ไอ้กบไปอยู่โน่นนะ
มาอยู่นี่มาอยู่นี่อยู่บ้านมันเนี่ย
อ้าวแล้วแม่กบไปอยู่ด้วยอ่ะ มันไม่ถูกเหรอ อ๋อ กูก็เห็นว่า
ฝรั่ง
เขาว่าเป็น ญาติกับอีหมวยเหรอ
ใคร
อีนุชนะเนี่ย
บ้าเหรอหมวยไหน
อีหมวยปากหมาน่ะ
บ้า
เขาว่าอีอีเนี่ยเป็นหลานไอ้ปันผัวอีหมวย
ไม่ใช่เลย
อีหมวยว่าเป็นหลานเขา
นามสกุลสุขสำราญหรือเปล่าล่ะถ้าหลานน่ะ
ไม่รู้ไอ้ปันไอ้ผัวเขาน่ะ
นามสกุลก็ใหญ่จะตายไป
โอ้นามสกุลดีสุขสำราญ
เออก็นามสกุลคนรวยเลยนี่ว่า ที่ทางบางเบิก
เห็นนะตอนมันมา
อ่ามันไม่ได้เข้าง่ายๆนะ
พ่อที่กระจร
โอ้โห
มันได้วัน
มันรู้หมดเลย
หลานไอ้เด่น
ละหกร้อย แล้วมันไปทำบ่ายสองอ่ะ
มาไอ้หลานไอ้ตู่ทั้งบ้านมันอ่ะ
เออไอ้นี่มันเก่ง
เดี๋ยวนี้สบายมันอ่ะสามทุ่มตอนนี้เลิกสามทุ่ม
เขาบอกอย่างนี้ได้เป็น
บอกหาเงินให้ป้าศรีกูกินดีกว่าเดี๋ยวกูตายแล้วไม่ได้กิน กูจะตายก่อนมึงไอ้เอ๋ไม่ใช่มึงจะตายก่อนกูก็นั่นแหละเดี๋ยวรีบหาเงินให้ป้าศรีใช้มันบอก อยู่ขืนเฝ้าบ้านนี่นางแหม่มก็
เออ
ไม่มีเงินให้ป้าศรีกิน ไปเฝ้าบ้านนี่แหม่มมีที่อะไรล่ะไม่มีเงิน
นี้ เป็นเส้นหมี่
แกวัดกันดี
ใส่ทุกอย่าง พิเศษน้ำตก
บอกเออมึงอย่าไปอยู่ปล่อยแม่งทิ้งอ่ะปลูกบ้านราคาเป็นล้านไอ้หาย
ไม่ยอมอยู่
ไม่อยู่ให้เออยู่เอไม่อยู่กูบอกเอไม่ต้องไปอยู่แม่
ไอ้ที่พัทยาเขาก็ซื้อแล้วมั้งน่ะ
ก็ซื้อแหละมันจะไปอยู่เหรอ
ขอบคุณค่ะ
พัทยามก็คงไปซื้อแหละอีแหม่มมันตอแหลมันไม่บอกกูหรอกกูด่ากูไม่คบกับมัน กูตัดพี่ตัดน้องกูไม่มีหรอกพี่น้อง ได้เดือนเดียวหนูคืนแม่มันเลย
ไหน ไหนร้านข้าว
พอคืนไปอีเกลเขาบอกป้าศรีไม่ต้องเอาดอกมาให้หรอกแต่ต้นมึงเอาไปเลยกูไม่เอาหรอกกูไม่อยากไม่ต้องมามีบุญคุณกับกู
เปิดได้ไหมอ่ะ
เลว ช่วยมึงมาเราไม่ได้คนซอยนี้
ก็หนูไปไปกระทันหันนะ
นี่คือข้าวเปล่ากับไข่ดาว สองฟองเยิ้มเยิ้มเยิ้มค่ะ มีหมูหวานค่ะ เป็นกับข้าวมื้อกลางวัน หมูหวานติดมัน มีน้ำซุปถ้วยหนึ่งค่ะ
มัน
อืมโอเค
อืมข้าวข้าวมีนะ หนูกินไหมเนี่ย เลยเหรอเอาเลยเหรอ
นี้เป็น บิงซู ราคาห้าสิบบาท มีทั้งหมดสี่อย่าง มี กีวี มีฟักทอง มีช็อกโกแลต แล้วก็มี น่าจะเป็น ลูก ลูกพรุนปะ หรือสตรอเบอรี่หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ แต่มันเป็นผลไม้เปรี้ยว เออ นี่ฝาผ่ารถได้ เขาราด นมข้นตรงด้านบนด้วย อร่อยจริง นี้คือซาลาเปาไส้หมูสับกับไส้ อืม ไส้หมูแดงค่ะ มีน้ำเปล่าหนึ่งขวด ตาแองเจิล ค่ะ นี่คือขนมโดรายากิไส้โอวัลตินคันชี่ รส โอวัลติน จะซื้อให้คุณยาย เพราะคุณยายก็ชอบกินรสโอวัลตินค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปหนูนะ เฮ้ย เฮ้ยแล้วก็กินมากเลย
หยิบเลยหยิบเลย
พี่โลมา
ได้ปะ
มันจะบินไหม
เนี่ยบิน
ปากลงฟ้าทิพย์
จะพาไปนอน
แต่จะบิน พี่ดา
พึ่งพึ่งก็บอกมาก่อนนี้ก็บอกว่า ไอ้บ้านนี้เขา
ถ้าชื่นชอบคลิปของวันนี้
น้ำ
กดถูกใจให้หนูด้วย กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนในคลิปหนูได้
บ้าน
กดแชร์ได้และเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปถัดไป
ว่าพ่อเขาอยู่ ถ้าพ่อเขาตายเขาก็จะรื้อให้หรือก็จะนั่นให้
กดถูกใจกันเยอะๆ แล้วก็เข้ามาชมกันเยอะๆนะคะขอบคุณ
ตายอย่างนี้จะไปเอาไงมันก็บอกไหนว่าพ่อตายจะให้อะไรไง
ค่ะ Thank you very much
พึ่งก็ไม่ให้ก็ทะเลาะกันแต่พึ่งก็ด่ากัน